สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะ
เอาละครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเด็กชายวินเนอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นมินิเกมนั่นเองนะครับผม โอเคนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไม่ใช่นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นมินิเกมกันนั่นเองนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when it come up.
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะผมเราก็จะมาเล่นมินิเกม Egg War นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะคะผม ก็มีคนเยอะแยะเลยนะคะผม ก็ตอนนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วนะคะเพิ่งไปสอบเสร็จมาเมื่อวานนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่น มินิเกม Egg War กันเลยนะผมโอเคไป โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของ มินิเกม Egg War กันแล้วนะคะผม ซึ่ง ผมจะเล่นเป็นทีม4คนก็แล้วกันนะฮะขออนุญาตปิดไอ้นี่ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะพูดตลอดเลยนะปิดไอ้ตรงนี้ไปนะคะไม่ให้มันพูดนะ โอเคฮะทุกคนเราจะเล่นแบบทีม4คนนะคะมันจะมีเป็นโซโล่นะคะก็คือเล่นคนเดียวนะคะแล้วก็เล่น2คนนะคะแล้วก็เล่นเป็นทีม4คนนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นทีมก็แล้วกันนะโอเคไปทุกคน โอเคแล้วไหนเพื่อนของเราเอ่ย โอ้ทำไมมีคนเอาทุกคนทำไมเรามีเพื่อนแค่3อ๋อ4 4 4โอเคโอเค ตัวนี้ก็เป็นฟาร์มเหล็กนะคะซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาปกป้อง ไข่ของเราใช่ไหม โอเคซึ่งตอนนี้มันต้องใช้20 iron นะคะเพื่ออัปเกรดนะคะผมเดี๋ยวผมไปอัปเกรดให้เพื่อนกันดีกว่า นะฮะนี่อัปเกรดเป็นเลเวล2หรือยังเลยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ได้20ก้อนก่อนนะคะผมแล้วเราจะอัปเกรดกันนะฮะ โอเค17แล้วฮะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกนี้นะคะไปแลกเป็นของกับ NPC นะฮะนี่ฮะอัปเกรดไปเลเวล2นะมันก็จะปั๊มไวกว่าเดิมนั่นเองนะผม ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดข้างบนด้วยนะครับผมให้มันเร็วๆนะคะเพื่อนเราจะได้ปั๊มได้ไวๆนะฮะโอ้นี่อันนี้คือเปย์ให้เพื่อนเลยนะฮะ เพื่อนเราอัปเดตเพื่อนเราอัปเกรดไปยังฮะ ยังเลยนะคะไม่มีใครอัปเกรดเลยโอเคฮะทุกคน อู้ โอเคเดี๋ยวเราเอาของเดี๋ยวเราไปแลกของกับ NPC กันดีกว่านะครับผม ปกติมันต้องเรียกว่า Villager นะคะแต่ว่าอันนี้คือ คนเล่น Minecraft แล้วนะเราจะเรียกว่า NPC นะฮะ ผมก็เล่นมานานมากแล้วล่ะนะฮะ ทำไมเราแลกไม่ได้ มันใช้กี่อัน32 iron เรามีอยู่31เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเพื่อนเราขอก่อน โอเค เดี๋ยวเราแลกของกับ NPC กันนะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราได้มาชุดหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมต้องการดาบด้วยนะฮะเอาแล้วเพื่อนมาแย่งเราอุตส่าห์อัปเกรดให้นะฮะว่าเดี๋ยวเรา ไม่งอก็ได้เราไปเอาข้างบนก็ได้นะฮะ ซึ่งฟาร์มทองมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ฟาร์มทองอยู่ไหนอันนี้คือเราอยู่สีม่วงเนาะ เราอยู่ทีมสีม่วงโอ้ตอนนี้มีเหล็กอีกนะฮะ อ๋อโอเคโอเค โอเคฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราแลกของกันนะฮะเราต้องใช้ดาบด้วยนะฮะเพื่อที่จะไปยึดไข่ของ อีกทีมหนึ่งนะคะผมเดี๋ยวตอนนี้เราใช้ได้แค่ดาบหินเนาะ แล้วก็ ขออาหารนะฮะอาหาร36 iron โอเคเอ้ยไม่พอไม่พอ เดี๋ยวไปปั๊มเพิ่มก่อนนะฮะ โอเค อาหาร36 iron เนาะ โอเคได้12ชิ้นโอเคคุ้มนะฮะ โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราต้องซื้อชุดเกราะด้วยฮะชุดเกราะก็จะเป็นสีม่วงนะฮะจะได้รู้ว่าเป็นทีมเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งชุดเกราะอยู่ไหนเอ่ยอันนี้นะฮะเรามีตังค์ซื้อพอแล้วโอ้อันนี้4 iron เองเหรอ อ๋ออีกอันนึงต้องใช้40โกนะฮะใช้4 iron ก็ โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วใช่ไหมโอ้โอเคสีม่วงเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราใช้ pickaxe กันนะฮะ pickaxe ของเราต้องใช้เอ๊ะแล้วฟาร์มทองเราอยู่ไหนเอ่ย ฟาร์มทองของเรานะฮะอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อนขอขึ้นไปหาก่อน นะทุกคน เอาละฮะทุกคนก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มทองของเรานะคะผม เดี๋ยวเราปั๊มให้ถึง10เลยเนาะ รู้สึกว่าจะไม่มีคนขึ้นมาตรงนี้เลยอ่ะอ๋อมันคือบันไดเชื่อมต่อข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมโอเค อ้าวเฮ้ย อ้าว มีคนมาขโมยไข่แล้วอะ แย่แล้วแย่แล้วโอ้ โอ้ my god โอ้ my god ไม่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  แล้วเราต้องทำไงต่อ เราต้องทำไงต่อ ฮะ ยังไงยังไงเฮ้ยไอ้เขียวไอ้ทีมสีเขียวมันจะมาฆ่าเราไม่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 เฮ้ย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 โอ้โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มตามใหม่กันดีกว่านะฮะ โอเคฮะ ไปฮะทุกคนอันนี้ก็ทีมอันนี้ก็คือทีมของเราเนาะทีมของเราอยู่นี่นะฮะแล้วก็เกาะอื่นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะผม โอเคฮะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะฮะก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มใหม่ก็ได้นะฮะอันนี้เราอยู่ใน game mode 3เนาะ ใช่ไหม game mode 3ใช่ไหมใช่นะฮะ โอเคเรา หยุดบินไม่ได้เนาะ โอ้ทีมเราแพ้หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเริ่มใหม่กันดีกว่านะผมอันนี้มีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้มั่งไหมโอ้ตอนนี้ฟาร์ม diamond ฟาร์ม diamond ทุกคน โอเคฮะเดี๋ยวเราเริ่มใหม่กันดีกว่านะคะผม โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในอีกตาหนึ่งแล้วนะคะผม โอเค โอ้ตอนนี้เรามีเพื่อนอยู่4คนรวมเราด้วยนะฮะ โอเคฮะทุกคนโอเคไป ตรงนี้ อ๋อ อันนี้ก็คือจุดแลกของของเราใช่ไหมอ๋อ เป็นแบบนี้ อ่าฮะ อันนี้คือฟาร์มเหล็ก เอ้ย ฟาร์มทอง เอ้ย ฟาร์มเหล็ก นะฮะ เรียกผิดเลยเนี่ยชวบชวบ โอเค15อันไม่ได้ ไม่ได้ มันต้อง20อันใช่ไหม โอเคฮะอัปเกรดเลยนะครับผม โอเค เลเวล2แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา รอเหล็กก่อนเนาะ เราได้ไปแลกของกับNPC ตรงโน้นนะคะ แล้วก็เราก็จะต่อบล็อกไปที่เกาะอื่นนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะไปขโมยไข่นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะต้องปกป้องไข่ของเราด้วยนะฮะ โอเค โอเค จะได้หรือยังเนี่ย 27 28 29 30โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปแลกของกันนะฮะ เราแลกอะไรบ้าง อันนี้ต้อง32ใช่ไหมโอเค ไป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  อ๋อ มีเพื่อนมาช่วยปกป้องไข่เราด้วยนะฮะ ตอนนี้ โอเคฮะ ไข่เราอยู่ข้างในนี้เนาะ โอเคฮะ32 32ก็ เอ้ย21 iron เองเหรอ โอ้ อันนี้ดีมาก ดีมากค่ะทุกคน โอเค อันนี้ต้อง32โอ้ enchant ด้วยนะคะทุกคน sharpness นะฮะ ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวผมไปปั๊มเหล็กเพิ่มก่อนนะ ไปปั๊มเหล็กเพิ่มก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเอาอาหารด้วยนะคะ อาหารของเราใช้แค่ โอ้12 iron เองนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้แค่หลอดทองมาทำอะไรได้บ้างอ่ะ มีแอปเปิลทองด้วยนะ เดี๋ยว เอาแล้วว่าแต่ฟาร์มทองเราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ฟาร์มทองเราอยู่ตรงนู้นนะฮะ เฮ้ยเพื่อน เราขอหน่อยดิ โอ้เลเวล1อยู่เลยไม่มีใครอัปเกรดเลยอ่ะ โอ้ใจร้ายจริงๆ เพื่อนของเรา นายทำไมนายทำกับเราอย่างเงี้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวรอเพื่อนเราปั๊มก่อนนะ โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาpickaxe มาด้วยนะฮะ pickaxe ก็ใช้เป็นมันครับ โอเคฮะ เรา craft pickaxe อีกได้ใช่ไหมอุ้ย efficiency นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปปั๊มทองก่อนเนาะ เอาแล้วเพื่อนเรายังปั๊มไม่เสร็จเลยเหรอ บอกว่าจะทำเป็นเลเวล2ปะโทจะอัปเกรดให้ไอ้นี่ก็ แหม ปะโท โอเคฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราได้ทองมา2อันเนาะ ทองนี้ก็ปั๊มช้าเหลือเกินนะผมจะ เอามาอัปเกรดเจนี่เนาะ สีแล้วสีแล้วทุกคน เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ ต่อคิวบ้างดิ เฮ้ยต่อคิวเป็นเป้า โอ้ยเพื่อนคนนี้ไม่น่าเล่นอย่างมันเลย เฮ้ย5แล้วฮะทุกคน5แล้ว เมื่อไหร่จะ6 โอ้ยผมไม่รอมันแล้วทุกคน อุตส่าห์จะอัปเกรดให้ไอ้นี่นี่แย่งอยู่ได้ เฮ้ย เฮ้ยจะอัปเกรดให้ ปะโท โอ้ไม่มีน้ำใจเลยอ่ะเพื่อนของเรา หัวร้อนแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว จะอัปเกรดให้ไอ้บ้านี่โอ้โห แหมไปทำอย่างอื่นก่อนไป คนอุตส่าห์ใจดีจะอัปเดตให้จะอัปเกรดให้9แล้วฮะทุกคนเดี๋ยวเราได้10แล้วเดี๋ยวเราอัพเป็นเลเวล2เลยเนาะ โอเค10ยัง10ยังโอเค10แล้วฮะ เย้เลเวล2แล้วนะฮะ เพื่อนคนนั้นรู้สึกจะเล่นไม่เป็นเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเอาแอปเปิลทองกันนะฮะ โอเคแอปเปิลทองใช่ไหม แอปเปิลทองใช้ทอง2ก้อนนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่สีอะไรเอ่ยสีม่วงนะฮะ สีม่วงเหมือนเดิมเนาะ ฮะ โอเคฮะตอนนี้เราใส่ชุดเกราะแล้วนะฮะ อุ้ยทำไม แหลกจังเลย โอเคข้างบนมีอะไรเอ่ยข้างบนมีฟาร์มเพชรนะทุกคน เลเวลเท่าไหร่แล้ว เลเวล2นะคะฟาร์มเพชรเลเวล2ไอเนี่ยชอบแย่งนะฮะ งั้นผมขอต่อบล็อกไปเกาะอื่นเลยแล้วกันนะฮะซึ่งมีเพื่อนเราต่อไปแล้วนะฮะโอเค แต่ว่าเพื่อ ผมกะว่าจะทำไอ้นี่นะ จะทำตัวนี้กันไว้ก่อนนะกลัวตกนะฮะ โอเคเวลาเดินได้เดินสะดวกสะดวกนะครับผมอุ้ยโอ้โหตกใจหมด มันใช่ทีมเราไหมโอเคทีมเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ขึ้นไปนะถ้าเกิดเราตกลงไปเราก็ตายเลยนะ ถ้าเกิดตกลงไปนี่คือ game over เลยนะครับทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ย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 เอา โอ้โห แหม โอเค respawn แล้วนะ respawn แล้วนะทุกคน ไปนี่เราต้องมานั่งทำของแลกของใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่รู้ว่ามันจะให้โอกาสเรากี่รอบเนาะ เฮ้ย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  ไอ้นี่ใช่ทีมเราไหมเนี่ย โอเคทีมเรานะฮะไอ้นี่นี่ชอบแย่งอยู่ได้นี่มันยังปั๊ม diamond ไม่เสร็จเลยเหรอโอ้โห โอเคฮะเดี๋ยวเราไปแลกบล็อกกันเนาะแลกบล็อกเสร็จปุ๊บก็ แลก ดาบด้วยนะฮะดาบใช้ อันนี้32อันเนาะโอเค32อันนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอไป เอา diamond บ้างดีกว่านะฮะ โอเค diamond นี้ก็ปั๊มช้านะฮะปั๊มช้ามากนะครับผม เฮ้ยไอตัวแย่งมาแล้วไอตัวแย่งต่อคิวบ้างดิ ต่อคิวบ้าง ต่อคิวเป็นเปล่า หืม เฮ้ย ต่อคิวเป็นปะเนี่ย ไปออกไปออกไป เฮ้ยเนี่ยต่ออยู่ต่ออยู่โอ้โห แหมเดี๋ยวฆ่าเลยมันฆ่าทีมเดียวกันไม่ได้ โอเคฮะก็32 iron นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาอาหารด้วยนะฮะ อาหารเดี๋ยวเราเอาโกไปด้วยผมว่าเหล็กข้างบนมันไม่น่าจะมีคนมาเก็บเนาะตอนนี้น่าจะเยอะมากๆเลยแหละ เหล็กไม่ใช่ข้างบนตรงนี้นะฮะพูดผิดพูดผิดโอเคเยอะมากเลยนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเราปั๊ม diamond อีกสักนิดนึง โอเคได้8อันแล้วฮะ มันต้องใช้ diamond อีก25อันถึงจะอัปเกรดเป็นเลเวล3ได้นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาอาหารกันใช่ไหม โอเคอาหารแล้วก็เอาแอปเปิลทองด้วยนะฮะ ชึบเรามีทอง10อันพอดีเลยนี่ มันก็เอาแอปเปิลทองไป10อันเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เรายังไม่มีชุดเกราะใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราตายนะฮะก็ เดี๋ยวเอาชุดเกราะนะพอไหมโอเคพออยู่นะฮะ พออยู่พออยู่ ชึบ โอเคฮะทุกคน ฟ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับผม เนี่ยผมกลัว กลัวร่วงมากเลยฮะทุกคน กลัวว่าจะร่วงมากเลยนะฮะอุ้ยตรงนี้มีของดีเยอะเลยนะฮะอุ้ยเกือบร่วงแล้วเกือบร่วง ชวบ โอเคไปเก็บ diamond กันไปเก็บ diamond กัน โอเค diamond 20อัน diamond 20อันเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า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 เอาทางขาดทางขาดทางขาดเฮ้ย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 เอา โอ้ตายแล้วเนี่ย นี่เราต้องมาแลกของใหม่แล้วใช่ไหม เฮ้ย เหนื่อยจริงๆนะทุกคน เหนื่อยจริงๆนะฮะเพื่อนเรานี่ก็ชอบแย่งของกันเหลือเกิน ไม่รู้จะแย่งไปไหนนะ เอ้ยโอเคโอเค ชึบ โอเคมันต้อง10 diamond ใช่ไหมถึงจะปั๊มกูได้ไอเนี่ยชอบแย่งอีเนี่ย โอเคมันต้อง20โกอะทุกคน มันต้อง20โกนะฮะ ชึบ แหมเมื่อกี้อุตส่าห์ได้ diamond เฮ้ยไอ้นี่ทิ้ง diamond ให้เราเหรอ อุ้ยขอบคุณมากเฮ้ยเราไม่ว่านายแล้ว <laughs> เราไม่ว่านายแล้วขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมไม่ว่าคุณแล้วผมไม่ว่าคุณแล้ว ขอบคุณจริงๆครับ โอ้โห <laughs> ตอนแรกเราไปว่ามันน่ะนี่มันได้ยินปะเนี่ย เดี๋ยวเรา เอาชุดเจาะกันนะ เหมือนมันได้ยินยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเค เราครับ เอ้ย ไม่ใช่ เราแลกดาบนะ 32 โอเค อาหารด้วยนะฮะ อาหารก็เนื้อ แล้วก็ อันนี้นะฮะ แอปเปิลทองเนาะ โอเค เรายังไม่ได้เนื้อ เพราะว่าเหล็กเราไม่พอ โอเค อยากให้ diamond มันปั๊มไวมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเนื้อก่อนเนาะ เอาเนื้อมาปุ๊บ พออยู่ไหม โอเค ชึบ ชึบ โอ้โห เนื้อเยอะมาก อาหารเรามีเยอะมากครับตอนนี้ ผมกลัวเสียวจะร่วงจริงๆ เมื่อกี้เพื่อนเราให้ diamond มา โอ้โห ตอนแรกไม่น่าไปด่ามันเลย โอ้โห แหม เอา แล้วเราจะกลับขึ้นมายังไง อ๋อ เราต้องต่อบล็อกขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ย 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 อุ้ย เกือบ นี่ ตกใจหมดเลย อ๋อ อันนี้เหล็ก อันนี้เหล็ก นึกว่า diamond เฮ้ย เอามัน lag จังเลยอะ ทำไมมัน lag อะ โอเค เอาทองก่อนฮะ อุ้ย ทำไมมัน lag อย่างเงี้ยทุกคน lag มากฮะ lag มาก lag มาก โอเค diamond level 2 diamond level 2 ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาเหล็กก่อน ชึบชึบชึบ ต้องขอบคุณเพื่อนคนเมื่อกี้มาก ตอนแรกมาแย่งเรา แล้วก็ไปโมโหมันนะฮะ แล้วมันก็มาเอา diamond มาให้ผมนะฮะ แหม เอ้ย แล้วทำไมมันกระตุกจังเลยอะทุกคน lag มากเลย แล้ว อันนี้อะไรเนี่ย emerald เหรอ โอเค เฮ้ย อันนั้นทีมเราปะ สวัสดี <laughs> ทีมเราปะเนี่ย ทีมเราปะ โอเค ถ้าเกิดตีไม่ได้ก็ทีมเราเนาะ โอเค ตอนนี้ผมเริ่มมึนแล้ว เริ่มมึนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต่อบล็อกขึ้นไปเลยนะคะผม โอเค ไปไปไปทุกคน เราจะต่อบล็อกขึ้นไปนะ ชึบ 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 โอ้ ได้ diamond มา 24 อันเลยนะครับผม เฮ้ย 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 ผมว่าตายแน่ โอเค ตายก็ตาย อ๋อ ยัง respawn ได้อีกครับทุกคน แหม เกมช่าง โอ้โห ขอบคุณครับ Minecraft ขี้เกียจไอ้นี่ละ ปั๊มของนะฮะ โอเค เดี๋ยว ผมว่าผมอยู่ ไอ้นี่ดีกว่า ตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่มาทำเป็น ชึบ ชึบ จะทำเป็น กำแพงไททันนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ จะเอามาทำเป็นกำแพงนะฮะ ถามว่าทำทำไมนะ ทำให้มันสวยๆ <laughs> โอเค เราได้ไอ้นี่มาเยอะเลยเนาะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็ทำเป็นกำแพงขึ้นมาครับ 3 บล็อกประมาณนี้เนาะ ชึบ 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 อ๋อ ประมาณนี้เลยนะครับ ชึบ ไม่ได้ทำให้มันสวยๆหรอกจริงๆมันก็พอกั้นคนอื่นที่จะมาบุกได้นะ แต่ว่าคนอื่นที่จะมาบุกมันก็ปีนขึ้นมาได้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ทำเอาไว้นะฮะ เพื่ออะไรไม่รู้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ด้วยดีกว่านะฮะ นี่ เพื่อนเราคงงงแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ว่า เฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ ไอ้นี่งงฮะ ไอ้นี่งง ไอ้นี่งงว่า เฮ้ย นายทำอะไรอยู่เนี่ย นายกำลังทำอะไร <laughs> นะฮะ เพื่อนเราคงงงอยู่ โอเค หวังว่าเราจะไม่ตก โอ้โห ตอนนี้เราได้กำแพงไททันมาล้อมรอบแล้วนะฮะ ชึบ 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 โอเค เอา เฮ้ย เพื่อนเราตกลงไป มันจะ respawn ไหม โอ้ เพื่อนเราตกลงไปแล้วนะคะ คนหนึ่ง หรือว่ามันฆ่าตัวตายอ่ะ เฮ้ย เพื่อนเราคิดสั้นอะ โอเค เอาเฮ้ย แล้วทำไมเราต่อมาอย่างนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราเก็บทองก่อนนะ เดินมาตรงนี้ก็เก็บทองเลย ชึบชึบชึบ เฮ้ยเฮ้ย เอา เอา โอ้ my god อุตส่าห์นั่งทำกำแพง อือหือ แหม แล้วเกาะเราอยู่ไหน เอา โอ้โห อุตส่าห์นั่งทำกำแพงตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย โอ้ my god my god โอเคฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอมีแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย